สวัสดีค่ะป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์บายครูส้มกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อการสลับที่ของการบวกกันค่ะเด็กๆ เราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะอ่ะเด็กๆลองดูสิคะห้าบวกสี่เด็กๆลองหาคำตอบให้ครูหน่อยค่ะห้าบวกสี่ได้เท่าไหร่คะเรามีอยู่ห้าแล้วบวกเข้าไปอีกสี่รวมเป็นเท่าไหร่คะเป็นเก้านั่นเองใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วถ้าครูส้มมีอันใหม่ล่ะครูส้มเอาสี่บวกห้ามีสี่บวกเพิ่มไปอีกห้ารวมเป็นเท่าไหร่คะนับสิคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าได้เก้าเหมือนกันใช่ไหมคะได้เท่ากับเก้าค่ะเด็กๆเอ๊ะเด็กๆสังเกตไหมคะทั้งสองอันนี้สองข้อนี้ที่ครูส้มยกตัวอย่างมาได้เท่ากับเก้าทั้งคู่เลยแต่ต่างกันที่ตรงไหนคะโจทย์เหมือนกันไหมเหมือนกันเลยเพียงแต่มีการสลับที่กันอันนี้เรียกว่าตัวตั้งใช่ไหมอันนี้เรียกว่าตัวบวกเอาตัวตั้งกับตัวบวกมาสลับที่กันนี่โยกจากตัวนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนจากตัวนี้มาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นเป็นยังไงคะ ถ้าเราสลับที่กันผลบวกจะเท่ากันเสมอการบวกมีการสลับที่นะคะสลับที่ตัวตั้งไปไว้เป็นตัวบวกตัวบวกไปไว้เป็นตัวตั้งก็สามารถหาคำตอบได้นะคะอ่ะจะได้คำตอบเท่ากันค่ะเด็กๆอ่ะลองมาดูอีกข้อหนึ่งนะคะหนึ่งบวกสองได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆมีหนึ่งบวกอีกสองเป็นสามใช่ไหมคะและถ้าเกิดครูส้มเปลี่ยนล่ะเป็นสองบวกหนึ่งนะคะได้เท่าไหร่เอ่ยก็ได้สามเหมือนกันใช่ไหมคะสองบวกหนึ่งก็เท่ากับสามค่ะเด็กๆอ่าทีนี้เหมือนกันเลยคำตอบเหมือนกันแต่ครูแค่สลับที่จากตัวตั้งครูส้มเปลี่ยนมาอยู่ในตำแหน่งของตัวตัวอะไรคะตัวบวกแล้วก็เปลี่ยนจากตัวบวกมาอยู่ในตำแหน่งของตัวตั้งแบบนี้สลับที่กันนั่นเองแต่สุดท้ายแล้วคำตอบต้องเป็นยังไงคะคำตอบจะได้เท่ากันนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆอ่า คราวนี้นะคะหน้าที่ของเด็กๆแล้วค่ะเด็กๆไปดูที่หน้าหกสิบเอ็ดเปิดแบบฝึกหัดของหนูหน้าหกสิบเอ็ดนะคะให้เด็กๆเติมตัวเลขลงไปนะคะเติมตัวเลขแสดงจำนวน แบบฝึกหัดที่ สองจุดแปด การสลับที่ของการบวกให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะข้อที่หนึ่งใหญ่ จากนะคะสี่บวกหนึ่งค่ะเด็กๆสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า หนึ่งบวกสี่ก็เท่ากับห้าใช่ไหมคะดังนั้นสี่บวกหนึ่งหรือหนึ่งบวกสี่ก็ได้เท่ากับห้าเช่นเดียวกันเด็กๆก็ใส่เลขอะไรลงไปคะเลขห้านั่นเองนะคะต่อไปค่ะเด็กๆศูนย์บวกหกเท่ากับหกและ อะไรบวกศูนย์ได้เท่ากับหกคะก็เหมือนกันแค่สลับที่กันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เติมเลขหกแล้วตรงนี้ล่ะคะศูนย์บวกหกเท่ากับจุดๆๆบวกศูนย์เท่ากับอะไรคะก็เท่ากับหกบวกศูนย์เด็กๆก็เติมลงไปแค่นี้เองค่ะเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้หน้าที่หกสิบเอ็ดนะคะวันนี้ครูส้มฝากการบ้านไว้สองหน้านะหน้าหกสิบเอ็ดหน้าหกสิบสองให้ระบายสี ระบายสีดอกไม้ที่ผลบวกเท่ากับจำนวนที่กำหนดให้นะคะอ่ะในกระถางนี้มีเลขสี่เด็กๆก็ระบายสีลงไปดอกไม้ดอกไหนบวกกันแล้วได้สี่ก็ระบายเลขนั้นนะคะดูที่เลขกระถางว่ากระถางมันมีเลขอะไรเราก็ระบายให้ตรงกับเลขนั้นนะคะอย่างดอกเนี้ยได้สามบวกสอง สามบวกสองได้ห้าได้ห้าแต่ตรงนี้บอกสี่เด็กๆก็ต้องระบายไหมไม่ต้องระบายแค่นั้นเองนะคะครูเชื่อว่าเด็กๆของครูทุกคนทำได้แน่เลยค่ะลองทำดูนะคะออขอให้มีความสุขกับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะเสาร์อาทิตย์จะได้นอนพักดูการ์ตูนแล้วแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้ครูส้มฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะหน้าหกสิบเอ็ดกับหน้าหกสิบสองนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ